JOookkui Channel ภูมิใจเสนอ สวัสดีครับ พบกันแล้วกับจุ๊กกุ่ย The Gathering นะครับ วันนี้เราจะมาแกะ DOMRI PlaneWalker Deck กันนะครับ ซึ่งใครยังไม่เคยดูคลิปที่แล้วนะครับ นี่แกะไปแล้ว DOVIN นะครับ คลิปที่แล้วครับปื๊ดขึ้นมา นี่นะครับ กดย้อนกลับไปดูได้นะครับ อ่า หรือจะดูท้ายคลิปก็ได้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะ ขอบคุณ Nerd Unit Trading Card Game นะครับ Nerd Unit ที ซี จี นะครับ ส่งอ่า Playmat มาให้นะครับ นุ่มมากนะครับ ลื่นมาก สุดยอดนะครับ ใครไม่รู้จักร้านนี้นะครับ ลองไปดูได้คลิปขึ้นมาปื๊ดนะครับ ขอโฆษณาคลิปหน่อยนะครับ ย้อนกลับไปดูได้ พาไปเที่ยวร้านนะครับ แล้วก็อ่าดูได้นะครับ มีแนะนำคำปรึกษาอะไรอย่างนี้ที่ร้านได้นะครับ มีการ์ดใบๆขายเยอะด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราจะ DOMRI PlaneWalker Deck ครับผม อย่าลืมกดติดตามช่องจุ๊กกุ่ย Channel ด้วยนะครับ กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลามีตอนใหม่มาจะได้แจ้งครับ จะได้ไม่พลาดตอนใหม่ อ่ะมาแกะกันนะครับ DOMRI PlaneWalker Deck ตัวนี้จะเป็นแดงเขียวนะครับ แล้วก็จะมีสองซองอยู่ในนี้ด้วยนะครับ อ่าสองซอง random นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็น deck ที่จัดมาให้แล้วนะครับ ผมว่าเหมาะแก่มือใหม่มากๆนะครับ มือใหม่นะครับ อ่า เป็น deck PlaneWalker Deck นะครับ ซึ่งใบเนี้ยนี่ Planeswalker ใบนี้นะครับ ในซองจะเปิดไม่เจอนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยสองหกเก้าทับสองห้าเก้าเกินมาตั้งสิบเลขนะครับ นี่ไล่หกได้ loyalty สี่บวกสอง creature control บวกหนึ่งบวกหนึ่ง gain haste ลบสามตัวนี้ deal สาม damage to any target any target มีอะไรบ้าง creature player planeswalker นะครับ ลบแปดอ่าบวกหนึ่งบวกหนึ่งสามเม็ด on each creature you control those creature gain trample until end of turn อ๋อ ก็เหมือน overrun อะไรประมาณนี้นะครับ ใช้ได้ใช้ได้เก่งเก่งนะครับ อ่า น่าจะเอามาเล่นจริงๆได้นะ เออ ต่อมานะครับ นี่เปิดกล่องนะครับ เขาจะให้กล่องนี้มาด้วยนี่ แล้วก็จะมีนี่ครับ ใบ อ่า อธิบายนิดๆหน่อยๆนะครับ นี่ Domri City Smasher นะครับ อ่าแล้วก็บอกว่าอะไรคือ Planewalker นะครับอ่า ใบนี้ผมก็ไม่ได้สนใจ <laughs> แล้วก็จะให้มาสองซอง ซึ่งซองจะไม่เหมือนใน booster pack นะครับ ไม่เหมือนใน booster box อ่า อันนี้ครับ ตัวนี้จะมีอยู่ในชุดนะ แต่ว่าเขาแถมมาให้ด้วย ซึ่งผมรู้สึกว่า เออ มันแบบ เหมือนเริ่มจะให้ของดีของเยอะกว่าเมื่อก่อนนะครับ อ่า ก็มีความคุ้มค่าเพิ่มขึ้นมามากขึ้นนะครับ ใบนี้ไล่แปดได้เจ็ดเจ็ดอาจจะดูว่ามันไล่เยอะแต่ใน deck คงมีจัดมาให้ดีๆ ที่แบบว่าให้ mana เยอะนะครับ Vigilant Trample Haste เมื่อตัวนี้ Enter Battlefield Other Creature you control บวกสองบวกสอง Gain Vigilance and Trample until end of turn ก็เก่งนะ อาจจะไล่ไปเยอะหน่อย แต่มันคงมีใบช่วยไล่นะครับ อ่า Glass of Guildpact ใบนี้มีใน booster นะครับ Multi Color Creature you control get บวกหนึ่งบวกหนึ่งผมว่าเก่ง ผมว่าเก่ง เพราะว่ามันอยู่ได้ทุกสี เหมาะแก่การซื้อเก็บเอาไว้นะครับ เดี๋ยวมันต้องมี มันต้องมีที่ใส่แน่นอน เพราะมันไล่แค่สองเองนะครับ ต่อมา Domri Nodorok นะครับ ไล่ห้าได้ห้าสองตัวนี้ใบที่สองร้อยเจ็ดสิบสองทับสองร้อยห้าสิบเก้านะครับ ใน booster ไม่มี มีแต่ในชุดนี้เท่านั้น ให้มาสองใบนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ราคาสูงอยู่นะครับ แต่ตอนนี้ราคาร่วงมาแล้ว ผมขึ้นราคาตรงนี้แล้วกันนะครับ ทำอะไรได้ ไล่ห้าได้ห้าสอง Trample เมื่อตัวนี้ลงมาในสนามนะครับ หา Search Library หรือ Graveyard หา Domri City Smasher ก็คือหาตัวนี้นะครับ หาตัวนี้ก็ไล่ห้าแล้วก็ turn ต่อมาก็ไล่หกต่อเลยนะครับ โชว์ให้ดูแล้วก็ขึ้นมือแล้วก็สับกองนะครับ ให้มาสองใบ Clamor Shaman Clamor Clamor ไม่รู้อะอะไรสามได้หนึ่งหนึ่ง Riot เมื่อตัวนี้ตี Target Creature Opponent Control ห้ามบล็อกอ่า หนึ่งใบ อ่าสองใบนะครับ ให้มาสองใบ Clamor Shaman Feral Macaw และสองได้สองสอง Cat ธรรมดานะครับสองใบ Gravelhide Goblin นะครับ ไล่สองได้สองหนึ่งจ่ายสี่บวกสองบวกสอง until end of turn Axebane Beast ไล่สี่ได้สามสี่ธรรมดามาก Rampaging Runehorn ไล่ห้าได้สี่สี่ Riot เออใช้ได้นะครับ Sylvan Brushstrider ไล่สามได้สามสอง Enter Battlefield gain สอง life ให้มาสองใบ Wrecking Beast ไล่เจ็ดได้หกหก Riot Trample ใช้ได้นะครับ Borak Clan Crusher ไล่ห้าได้สี่สี่ Tap Remove บวกหนึ่งบวกหนึ่ง Counter from อ่า Creature Control Borak Clan Crusher deal ศูนย์สอง Damage to any target ใช้ได้นะ Frenzied Arix ให้มาทั้งสามใบนะครับ ไล่สี่ได้สามสาม Riot Trample จ่ายหกบวกสามบวกศูนย์เก่งนะ เออ ใช้ได้ Zhur-Taa Goblin ไล่สองได้สองสอง Riot เออเก่งเก่งนะครับหนึ่งสองสาม เป็น uncom ให้มาทั้งสามใบเนี่ย Charging War Boar ไล่สามได้สามหนึ่ง Haste เมื่อเรา control DOMRI Planewalker control DOMRI Planewalker หมายความว่าไม่ใช่แค่ตัวนี้นะครับไม่ใช่แค่ตัวนี้ตัวนี้เป็น Domri นะครับ ถ้าเขียนอย่างนี้แปลว่า Domri ตัวอื่นก็ได้บวกเหมือนกันนะครับ บวกหนึ่งบวกหนึ่ง trample เท่ากับไล่สามได้สี่สอง trample haste นะครับถ้ามี Domri อยู่ ให้มาทั้งสามใบนะครับ ใบที่สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดทับสองร้อยห้าสิบเก้าแปลว่ามีเฉพาะในกล่องนี้นะครับใน booster เปิดไม่เจอให้มาสามใบ นะครับแล้วก็ land gate นะครับให้มาสองลายลายละสองใบนะครับก็รวมเป็นสี่ใบแล้วก็ให้ mountain มาลายเดียวนะครับแต่มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด mountain สิบเอ็ดใบ forest หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดอ่าให้มาอย่างละสิบเอ็ดนะครับ Burn Blight ลายสาม instant creature control บวกสองบวกศูนย์เออเก่งนะ Stony Stance หนึ่งเขียวบวก put a หนึ่งหนึ่ง counter on target creature you control untap that creature โอ้ใช้ได้ Rage Fire จ่ายสองยิงสาม damage to target creature อ่ะ อ๋อโอเคยิงเฉพาะ creature นะครับโอเคใช้ได้ สองเจ็ดศูนย์ทับสองห้าเก้านะครับแปลว่ามีเฉพาะใน โอ้ให้มาทั้งสี่ใบมีเฉพาะในนี้เท่านั้นนะครับ booster ไม่มี แล้วก็มีใบอ่าขั้นตอน step ในการเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีแนะนำนิดหน่อยนะครับอ่าจริงๆอ่ะเท่านี้ก็ผมว่าก็คุ้มแล้วนะแต่ยังได้อีกสองซองอีกนะครับเรามาลุ้นกัน สองซองนี้ครับกล่องนี้ผมได้มาประมาณสี่ร้อยบาทนะครับก็ สองซองนี้ก็ไปสองร้อยแล้วนะเท่ากับหมดเนี้ยแค่สองร้อยบาทนะครับก็ถือว่าคุ้มนะ เอามาแบบเล่นกันนะครับนี่ผมฉีกเลยเพราะว่านี้ไม่ได้เอาไปซีลกับน้องอยู่แล้ว นะครับ ดูว่าเราจะได้อะไรกัน ใบใบนี้ก็เก่งนะครับเท่ากับจ่ายหนึ่งแดงยิงสามเลยนะ Gate Colossus ว้าใบนี้เหมาะกับ deck นี้เลยนะครับนี่ใบนี้ก็มีราคานะ Enchantment ไล่สาม Creature Spell you control can be counter Non token creature you control have Riot โคตรเก่งนะครับ Spirit of the Spire แล้วก็แล้วก็แล้วก็ฟ้า อ่าเป็นสปิริตฟ้าเขียว Repudiate กับ Replicate นะครับใบนี้ก็ผมผมว่าเก่งนะ ผมว่าเก่งนะครับ อ่าแต่ราคาไม่ค่อยมี ราคาน้อย อ่าดูซิมีฟอยล์ไหมอ่าสองนี้ไม่มี Storm Strike Uncom หนึ่ง uncom สอง Hackrobat uncom สาม Combine Guildmage แล้วก็ ผมว่าน่าจะเป็นไอเนี่ย Rix Maadi ใช่ป่ะ ใช่ไหมเนี่ย แน่เลย Rix Maadi ฟาดอ่าไม่ใช่ Immolation Shaman นะครับ ใบนี้น่าจะมีครบสี่แล้วนะ จ่ายสองได้หนึ่งสาม Viashino Shaman When opponent activate ability of artifact creature หรือ land ที่ไม่ใช่ mana deal one damage to that player จ่ายจ่ายห้าบวกสามบวกสาม gain menace ก็โอเคนะ ผมว่าโอเค อ่า แล้วก็ Ox of Guildgate โอเคสำหรับกล่องนี้ก็หมดแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างคุ้มค่าคุ้มราคานะครับสำหรับอ่ามือใหม่นะครับ ขนาดผมเป็นมือไม่ใหม่แล้ว แต่ผมก็ยังซื้อเอาไว้เลยนะครับ ก็โอเคนะ ได้การ์ดที่แบบว่าในซองไม่มี แล้วก็ใบนี้ก็ราคาก็ใช้ได้นะครับ ถึงแม้ว่าแบบว่าอาจจะไม่เก่งเท่าไหร่นะครับ ก็ ถือว่าโอเคอะสวยงาม ผมก็สะสมมาทุกชุดเรื่อยๆนะครับ อ่า นี่นะครับสำหรับวันนี้ครับ อย่าลืมกดติดตามจุ๊กกุ่ย Channel นะครับ จุ๊กกุ่ย The Gathering นะครับ คลิปโดวินนะครับ จะมาขึ้นตรงนี้ แล้วก็คลิปต่างๆนะครับ อย่าลืมไลค์แชร์ คอมเมนต์ subscribe นะครับ วันนี้จุ๊กกุ่ยขอลาไปก่อน ขอบคุณ Nerd Unit ที ซี จี สวัสดีครับ